มาค่ะ รอบนี้เราเจอผีนะคะ ผีคนฝรั่งนะ เป็นคนชอบปั่นไฟครับ อืม เกมนี้ไม่น่ามีปั่นไฟ สถานีบ้านกรุบกรอบ คืออะไรอ่ะ <laughs> บ้านกรุบกรอบมาสั้น กลายเป็นเกมหนีผีไปแล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่เกมฆ่าผีละ
เออ ไม่มีใครรอดไปจากเกมนะ
ถ้างั้นก็เอาสายสิญจน์เอาน้ำมนต์เอายันออกไป เอาเป็นอย่างอื่นแทน เฮียอะไรแวบๆปะ แล้วฉันน่ะซวยชิบหายเลยเกิดก่อน แล้วก็เจอผีก่อนตลอดเลย เว้ยนนนนนน
รู้แล้วนี่อะไรที่แก้ทางได้ ยันอะแก้ทางได้เลย
ยันไม่ได้มีอัน ยันมันไม่ได้มีบ่อยๆขนาดนั้นนะเธอ
นั่นแหละมันต้องฟาร์ม เดอะทิกเกอร์
The Trickster โอ้ยอีดอกเอ้ย
อุ้ยเนี่ย
ผีอยู่ที่ไหน
ตีอยู่ตรงนี้แหละ เออโอ้โหแม่งตีโคตรไก่
จะบ้าตายรายวัน
โอ้ยหยิบไม่ได้วะ ตีตีโอ้ ตายห่า
ดีนะผีไม่เจอฉันคนแรก ยังพอได้มาวิ่งหย่าเหยาะให้คนอื่นได้เห็นบ้าง ไว้ไล่ปิงยาวเลย
ไล่โชว์ยาวจริงว่ะ มันเล่นยากอะขนาด
ถ้าเขาไล่ยาวๆเขาได้เปรียบไง
เดฟไฟจู๊ง่ายกว่าอีกอะเกมเนี้ย จริงกลายเป็นอะไรที่
ไป สองพิธีแล้วเหลือสวด
สวดสวด
บัฟเซอร์มาให้เลือดสักสี่พันหน่อย
แนวแบบสิบครั้งได้เลยเนาะครั้งที่เนาะ
อืม
ดี
ไล่ฉันนะ อ๋อไม่ไล่ อีบ้า โอ้ยฉีดยากันยุง โอ๊ย โอ๊ย อย่าทำหนู โอ๊ย โอ๊ย อีดอกมันตีได้สองครั้งสามครั้งเลยเหรอ อีบ้า
อยู่ ที่ ที่แบบ รัว
โอ๊ย ฉันเผลอมือไปโดนไอ้เนี่ย
ๆก็ซึ่ง มันเดินไวนะ ก็แบบ แรกกัน ปิดไอ้เปิดเปิด
ว้ายอิทิพา ฉันตายนะบอกเลยเนี่ยเพื่อนฆ่าเพื่อนแกงมาก เฮ้ยเอ้ย ติดสตันไหมน่ะ ยูริช่วยด้วย มันไปไหนแล้วอะ โอเค
เดี๋ยววิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็วอ่ะไอ้โคตรเร็วอ่ะโอ้ โอ้ยวิ่งซิกแซกกับมันไม่ได้เลยวะ
นิพาหลบฉันจะฉีดยาแล้ว นิพาบางอาจจะมาปาดหน้าเค้กฉันนะเลือดไม่พอ
โอ้ยยากอ่ะ
เล่นยากจังวะ
ว้าย
สงสารคนกดโซโล่นะคะบอกเลยเกมเนี้ย
โอ้
ท้อแท้ ผีมันกดโซโล่แล้วมันโกงอ่ะ เซอร์กดโซโล่แล้วเซอร์เสียเปรียบมากเลย อ๋อ
ต้องระวัง
อ๋อ
ผีพูดรุนแรงมาก คนเมนผีเขาพูดรุนแรงมาก แบบแนวแบบ เหมือนบ่นมานิดเดียวอย่างเงี้ยพูดแบบยาวเลย
โอ๊ยอีดอกเอ้ย
อืม ขอเรา
อีเหี้ยนี่ กูตายแน่โชว์บอกเลย ตายเดินโคตรไวเลย
ช่วยไม่ได้อ่ะ ช่วยไม่ได้
มันทำอะไรของมันฉึกฉักฉึกฉักงง ผีตัวนี้ตายที่สถานีรถไฟแน่เลย โอ้ย ท้อแท้ สวดดีกว่าตายให้มันตายไปเลย
เดินซิกแซกไม่ได้เลยอะ
อืม วิ่งซิกแซกก็โดนอยู่ดี
แพทมารู้สึกไม่ค่อยสนุกอะ
จุดปะ มันพ่นยากันยุงอุ้ยตาย มันไม่มีที่ให้เราแอบเลยประเด็นตรงเนี้ย ตู้มีอยู่สามใบ เอาอะไรไปสู้วะ
อุ้ย เกินอ่ะ เจ็บนะเว้ย
ทีนี้ก็คางจังเลย น้ำวิ่งนี่แหละ
นี่แน่
ไหนไหนวิญญาณอยู่ไหนวะ ฉันไปชุบเอง
กูวิ่งหนืดอ่ะ โอ้ไม่ มองไม่เห็นกูเลยทีเดียว เอ้ามองเห็นด้วยเหรอ
ตื่นมายูริ
โห
ตื่นมารับชะตากรรมร่วมกันยูริ
กัน โอ้โห พี่จะตายห่าผีวิ่งโคตรไวอ่ะ
เออ เออ โอ๊ย ยากแต่สู มันเล่นยากอย่างนี้สู
มันไม่มีหน้าต่างให้เลย
ไม่มีที่ให้เรากระโดงกระโดดไม่มีที่ให้หลบภัยเลย
มีแต่โดด
ในบ้านมีน้ำ
มันตาย จุบไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปชุบ ดูให้หน่อยค่ะว่าผีไล่ใครอยู่
ไม่ไล่ใครเลย
อ้าว
เอ๊ะไล่ไล่ไล่นิพา
อินิพามันพาขึ้นมาข้างบนนะสิ โอ้ผีตัวใหญ่มาก
แม่มันตัวใหญ่ใช่ไหม
ถ้าพี่ชุบแกก็คือพี่ฆ่าแกนะรู้ปะ
ยังผียังไม่ฆ่าอยู่กับมือ
ตอนนี้อย่าเพิ่งสวดค่ะหายาก่อน สองพิธีแล้วไฟเลยไหม เอานี้ไปโชว์ ผ่าหน้าแดงแล้วว่ะ ผีมันจะไม่มาตรงนี้แน่พยายามมาบ้านสี่เหลี่ยมก่อนหาของก่อน
มันเป็นถ้าปรับขนาดเนี้ยให้เซอร์ฮิวกันเองได้เลยนะ รู้ว่า
น้องโชว์มาบ้านสี่เหลี่ยมเร็ว ตายค่ะ อยู่ดีขิดแล้ว
แม่กูจะสวด เกมนี้คือเซอร์สู้ชีวิตสุดเลย
สงสารเซอร์มาก <laughs>
นี่แน่
สองพิธีเหรอตีเลยใช่ไหม
เปล่าเมื่อกี้ผีมันตีโชว์เมื่อกี้
อ่ะเราไปไฟกับมันเลย ตายเป็นตาย
พาลากมาให้
ที่มาช่วยแล้วโชว์
อันนี้ครับ
อุ้ยนิพาเดี๋ยวฉันไปชุบนิพาก่อน
อุ้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์โอ้ไม่
มันไล่ใครอ่ะ
ไปไม่ได้ ไปไหน
อุ้ยโชว์ไม่ให้ชุบ โอ้ยตีโดนได้ไงโอ้ย งงมากระบบ โอ้ย โชว์ลาก่อนนะ พี่ไม่รอดแล้วล่ะ เฮียมันมันแลบลิ้นทำไมก่อน น้องโชว์ไปชุบนิพา มันไล่ฉัน
เขา
มันมาไล่ฉันไปชุบไปชุบ
ได้ได้ กูบางมันไม่
โอ้ยโดนโอ้ยตาย ไปชุบนิพาจะได้รอดหนึ่งคนก็ยังดีเธอไปแอบเธอไปแอบไปแอบอินิพามันไอ้นี่เธออย่าวิ่งเดี๋ยวรอยตีนขึ้น
ต้องต้องย่อเร็วป่ะ ย่อเร็ว
เออต้องย่อเร็วต้องย่อเร็ว
ย่อเร็วโคตรเร็วเลยวะ
ต้องรอดคนหนึ่งอ่ะ
อันนี้เขาเรียกย่อไหม
ตอนนี้มันหายนะ
พี่อันนี้เขาเรียกว่าย่อไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ย่อแล้วอ้าปากทำไมก่อน ปิงน่ากลัวมาก <laughs> ปิงทำหน้าตื่นมาก <laughs> โอ้ยสูเอาตัวละครมาแกล้งมาก
เออ
ปิงอ้าปากทำไมคะ ไรนิพานิพาอยู่ที่กระท่อมเธอเธอเธอออกจากตรงนี้เธอออกจากตรงนี้เดี๋ยวมันขึ้นมา เออ เออนิพาสู้นิพาสู้นะ นิพาขึ้นชั้นสองอีโชมึงวิ่งสิมึงแอบตรงนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้ วิ่งวิ่งวิ่งนิพาไปแล้วเร็วๆหนีหนีจากตรงนี้ นิพาตามหลังมาแล้วนะไปไปกระท่อมไปกระท่อมไปกระท่อมประตูจะเกิดตรงนี้แหละตรงกระท่อมนี่แหละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก นิพาอยู่ไอ้นี่บ้านสองประตู เธออยู่แถวนี้แล้วหาที่แอบ ไรนิพาไรนิพาไรนิพา
มันแอบไม่เนียนดูแมวสิพี่
เออนิพาสู้คนนะ อีผีอีผี อีผีรถไฟ เออเออ นิพาบอกเออนิพาตายนิพาตายแล้วประตู เอาน้ำไว้เอาน้ำไว้ นี่นี่นี่เสียงเสียงเสียง เสียงอยู่ไหนโชว์มันกระทืบแน่เลยไปฉีดยาก่อนไหม ฉีดหนู จืด อืด อืดมาแล้วมาแล้วมันทุบประตูแล้วมันทุบประตูอยู่อย่าวิ่ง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  เดี๋ยวพี่ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง ลุ้นยิ่งกว่าอะไรดีเออมันอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้มัน มันไงมันอยู่ชั้นสองเดี๋ยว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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งมันเห็นรอย แอบแอบแอบ มาแล้วโชว์ มันมันมันอีโชว์มึงอย่าวิ่งนะมึงแอบ เฮ้ยมันเห็นว่ะ มันดึงดึงดึงมาแล้วมึง มึงมันดึงดึงดึงมาแล้วมันพ่นยากันยุง
โอ้ย อุ้ยของขอวิ่งเร็ว
โดดได้ไหม
หน่อย
อุ๊ย ไม่มีว่ะตรงนั้นมีแปะได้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  มามัน มันติดคือมันเฮ้ยปิง
อุ้ยปี โอ้
ชั้นสองมีประตูนี่ เล่นไปเล่นไป ตรงนี้น่าจะแปะยันได้เนาะเนี่ยนะ มันตามมาว่ะ ไม่ได้ประตูเก้าสิบเก้าไม่ได้เหมือนเดิมแบบนี้ทำไมไม่ทำเก้าสิบเก้าเหมือนเดิม งงแล้วใครจะรอดคะ อย่างน้อยคนรอดหนึ่งคนก็ยังดียังมีทางเลือก มีท่อมีอุโมงค์ให้มุดออกไปจากที่นี่ก็ยังดี มีหลุมมีท่อระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็เก็บสี่ตลอดสี่ อ๋อ อีปิ๊งมึงโดนพ่นแล้ว อ้า
เฮ้ยกด E ไม่ได้โอ้โห
อืม
เลี้ยง
อะไรมันก็ไม่สมดุล แปะอุ้ยใครทำอะไรกองไว้ตรงนั้นวะ
ทำไมประตูมันหายไปไหน
ประตูอีกบานหนึ่งมันอยู่ชั้นสองมันทุบแล้วมันหายไปเลยเหรอ น้องโชว์เอาเอาประคำไปชกกีมันเลย สู้จนตัวตายเลยเธอ นี่ไง มันมาแล้ว
ประตูไม่เก้าเก้าเลยสักบานว่ะ
ไม่มันทุบแล้วไง
จริงเหรอไม่ไม่
เออมันทุบพี่เห็นมันทุบอยู่
ปกติมันจะต้องเก้าเก้าบ้างอะแต่ว่า ดูแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะมีเก้าเก้า
สาดน้ำ ไม่เห็นไม่เห็นตาบอด โอ้มันตามทันว่ะ
ว่าแล้ว
ไม่บอดเหรองงมากสามน้ำมนต์
เออ ผีบ้า
ไม่ผีตัดแว่นไงผีใส่แว่นออฟตัด
<laughs> จะบ้าตายไม่มีคำว่าสมดุลเลยเก้าเก้าประตูก็ไม่ได้
ยิ้มทำไมคะถอดฟันออกให้หมดเลย